สวัสดีทุกคน มื้อนี้สิมาอวดของฝากจากสกลนครจ้า ได้ของมาเยอะเลยเนาะค่ะ ได้หมูยอมา ก็เลยสิเอามาทอดกับตำบักหุ่งแซ่บๆจ้า นี่จ้า พัสดุมาถึงแล้ว ส่งเร็วส่งไวเนาะจ้ะ ส่งมื้อวานนี้ฮอดมื้อนี้เลยนะคะ ส่งผ่านห้องเย็นของนิ่มเอ็กซ์เพรสมาเนาะค่ะพี่น้อง ของฝากจากสกลนครจ้า ร้านน้องนิดส่งพวกลูกชิ้นหมูยอมาให้กินหญิงเอ้ย มีแหนมนอกแหนมเนือง มีหลากหลายอย่าง มาแกะกล่องพัสดุกันเลยจ้ะ ก็จะมีน้ำหมักเมา มีน้ำจิ้มลูกชิ้นนะคะ แล้วก็จะมีลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นเนื้อเนาะจ้ะพี่น้อง แหนมเนืองก็มีเนาะจ้ะ โปรดักต์ทั้งหมดนี้จะเป็นสินค้าอยู่ภายใต้ของร้านน้องนิดอยู่สกลนครเนาะค่ะ เป็นร้านของฝากของขึ้นชื่อเมืองสกล พี่น้อง FC อาจจะเห็นฉันลงหลายต่อหลายคลิปแล้วเนาะจ้ะ จะเป็นหมูยอแผ่นหมูยอก้อนเนาะค่ะ สิเป็นของร้านน้องนิดทั้งนั้นเลย เพราะว่าเป็นร้านที่ชอบกินมาก ทุกคนเว้าอีหลีเลย กลับบ้านต่างจังหวัดเทื่อใดนี่ต้องซื้อลงมาฝากไทกรุงเทพตลอดเนาะค่ะ เคยซื้อไปฝากพี่ที่ทำงานกินนะจ๊ะ หมูยอแผ่นสี่เหลี่ยมนะ เพิ่นฝากซื้อนี่ตอนนั้นประมาณ 10-20 ออเดอร์พุ้นเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเคยกินแล้วเพิ่นบอกว่าแซ่บเนาะค่ะ ถ้าเมือบ้านต่างจังหวัดเทื่อใดก็จะมีคนฝากซื้อของร้านนี้ตลอด ผู้ใดอยู่ใกล้แวะไปอุดหนุนได้เด้อค่ะ มื้อนี้เฮาสิมาทอดหมูยอจ้า หมูยอจะเป็นหมูยอห่อใบตองแบบนี้ ตอนแรกนึกว่าสิมีแต่ใบตองเนาะจ้ะ แกะออกมาคือก้อนใหญ่มากทุกคน เฮาสิเอามาทอดนะคะ พอแต่ดาดไฟซื่อๆดอกจ้ะ จริงๆว่าจะเอาไปเวฟเนาะจ้ะ แต่ที่นี่จะทอดเนื้อแดดเดียวนำเนาะค่ะ เนื้อแดดเดียวจะเป็นเนื้อแดดเดียวโพนยางคำนะคะ แล้วก็หมักด้วยสูตรพิเศษของทางร้านน้องนิดเนาะจ้ะ ทางร้านจะมีบริการจัดส่งเป็นออนไลน์นำเด้อค่ะ จะขึ้นพิกัดให้ไปสั่งกันเด้อจ้า คนคือเขาส่งผ่านห้องเย็นได้ของเร็วมาก สั่งวันนี้พรุ่งนี้ได้กินเลย คือตอนแรกที่ทางเพจทักมาเนาะจ้ะ ว่าจะส่งของมาให้ลองชิมลองกินเนาะจ้ะ แล้วก็ขออนุญาตแชร์คลิปที่เราทำตำหมูยอไปวันนั้นเนาะค่ะ ขออนุญาตทางเพจเฮาแชร์ไป เชื่อไหมเธอ ฉันรู้สึกดีใจมากๆ คือฉันเป็นคนจังหวัดสกลนะหญิง แล้วของที่บ้านฉันน่ะ ของที่จังหวัดฉันน่ะ มันอร่อย แล้วฉันซื้อมากินประจำอย่างเงี้ย แล้วฉันเอามาแบบแบ่งคนที่ทำงาน แบ่งคนที่กรุงเทพกิน แล้วเขาก็บอกว่าอร่อย แล้วมันเป็นของมาจากบ้านเราอะ เราอยากพรีเซนต์ เราอยากนำเสนอมากๆ แล้วอยู่ๆวันหนึ่งทางร้านเขาทักมาแบบเนี้ย ดีใจอะ ของที่เฮาเคยกินอยู่จังหวัดเฮา ที่เฮามัก ที่เฮาชอบ ที่เฮาซื้อกินประจำจังซี้นะ ทักมาสิส่งของมาให้เฮารีวิวให้เฮาลองชิมจังซี้นะหญิง มันเป็นอะไรที่แบบว่าดีใจมากๆเลยนะจ๊ะ แต่ก่อนอื่นต้องบอกเลยนะคะ ต้องออกตัวไว้ก่อนเนาะว่าน้องทางร้านน่ะ เขาไม่ได้ขอให้เรารีวิวให้หรือว่าแบบพรีเซนต์อะไรให้มากมายเลยนะ แค่น้องอยากส่งมาให้ลองชิมเนาะจ๊ะพี่น้อง แต่ว่าเฮากินแล้วเฮาแซ่บ เฮามักอยู่แล้ว เฮาก็อยากมาบอกต่อพี่น้อง FC เนาะค่ะ มาบัดที่นี่เข้าสู่ขบวนการตำบักหุ่งของเฮา ตำบักหุ่งมื้อนี้ใส่สะตอ ใส่มะกอกคือเก่าจ้ะพี่น้อง เครื่องตำซื้อมาหลายๆนะคะ เหลือตำอีกหลายครกเลยจ้ะทุกคน ทีเด็ดของมักไอ้ชัยเหวงเนาะค่ะ กะสิใส่หอยเชอรี่ให้ลาวนำ ซื้อมาแต่คลองเตยมื้อนั้น 60 บาท ตำได้หลายครกเติบอยู่จ้ะทุกคน แแซ่บๆ หญิงตำบักหุ่งมื้อนี้ ตอนแรกครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะจ้ะ พาอ้ายชะเวงไปล้างรถมอเตอร์ไซค์ ถ่ายคลิปไว้อยู่ เดี๋ยวสิไปลงอีกช่องหนึ่งนะคะ นึกว่าฝนสิตก หญิงฟ้าวมาเฮ็ดแนวกินนะคะ ตำบักหอกบักหุ่ง แนวกินมื้อนี้ถืกปากคักจ้า นึ่งข้าวเหนียวนำหญิง นึ่งติ๊บบักใหญ่เลย สิกินให้หมดติ๊บเลยมื้อนี้ กับข้าวกับปลาถืกปากเฮาแฮง ก็จะมีทอดหมูยอน้องนิด ทอดเนื้อโคขุนโพนยางคำของน้องนิดนะคะ แล้วก็จะมีไก่ทอดเสริมมานิดหน่อยนะคะ คำแรกแฮงหมาน อ้ายชะเวงกินอึ้งเลยหญิง หมูยอน่ะจะมีรสชาติแบบว่ากลมกล่อมมาก แล้วก็จะมีกรุบกรับเด้งๆ ของเอ็นของหนังเนาะค่ะ แล้วก็จะมีกลิ่นหอมใบตองจะแตกต่างจากหมูยอแผ่นเลยนะคะ ส่วนเนื้อโคขุนคำแรกที่กินเข้าไป หอมตะไคร้มาก หอมเครื่องหมักสมุนไพรมาก กินตำบักหุ่งเผ็ดแน่จักหน่อยจ้ะ ก็เลยบอกอ้ายชะเวงไปเทน้ำหมากเหมา น้ำหมากเหมาอันนี้กะน้องนิดส่งมาให้เนาะค่ะ ก็จะแช่เย็นแล้วก็เอามากินแบบนี้สดชื่นมากเลยทุกคน คือแบบกินหมากเหมาหอมเตะดังลอยมาเลยนะคะ คือแบบกินแก้กระหายแก้เผ็ดแก้หยังนี่คือแบบสดชื่นมาก แล้วที่สำคัญนะคะ หมากเหมามีประโยชน์หลายแฮงนะทุกคน ไปเสิร์ชดู เป็นสูตรพิเศษของทางร้านเนาะค่ะ คุณแม่ของน้องคิดค้นสูตร เป็นของฝากของต้อนเมืองสกล ผู้ใดแวะผ่านไปผ่านมาฝากอุดหนุนน้องด้วยนะคะ คือถ้าอยากได้ของแซ่บของฝากที่ไม่เสียชื่อแน่นอนเนาะค่ะพี่น้อง แซ่บนัวแฮงจ้า มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้อง กินข้าวแลงส่ำนี้แหละหญิง กับข้าวสองสามอย่างขาดบ่ได้ก็คือตำบักหุ่งเนาะค่ะ กินซุมื้อซุเว็นก็บ่มีเบื่อจ้ะ มื้อนี้ไปแล้วจ้ะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนกันดูกันจนจบเนาะค่ะ และที่สำคัญขาดไม่ได้ก็คือขอบคุณร้านน้องนิดศูนย์ของฝากเนาะค่ะ ขอบคุณที่ส่งของอร่อยๆ มาให้ทาน ขอบคุณมากๆ จ้า มื้อนี้ไปแล้วจ้ะทุกคน ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ